สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะบอกคร่าวๆค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะกับเกือบประมาณ สองแสน บาทค่ะพี่ๆทุกคนถามว่าหมูกระทะ เปลืองงบประมาณไหมไม่เปลืองค่ะ ถ้าเกิดเอาแค่หมูกระทะขึ้นเนาะจะเนาะกับประมาณเกือบ สี่หมื่น ได้นะคะ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น ได้ค่ะ อันนี้นะคะ แต่ว่าทางบ้านนางมีข้าวมันไก่มีลาบมีแกงฟักทอง ขนมจีนกล้วยบวชชี แปะสะป๋าค่ะพี่ๆทุกคนก็คืออ่าไว้สำหรับคนที่เขาไม่กินหมูกระทะเนาะจ้ะเนาะอันนี้ค่ะก็เป็นคนอ่ายกชุดเนาะถามว่าหมูกระทะชุดที่เราซื้อมานะคะ ก็ไม่พอค่ะ ก็วิ่งไปซื้ออีกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่ค่ะที่ให้ป๋ามาทำไว้ให้ต้อนรับแขกในงานเนาะบางคนถามว่าได้กินอิ่มไหมบางคนก็กินอิ่ม บางคนก็กินไม่อิ่มเนาะเพราะว่าตอนบอกซองอ่ะ บอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะเนาะให้ตักกินเองเลยค่ะเพราะบางที่เจ้าภาพก็อาจจะ เอ่อไม่ทั่วถึงอาจจะอยู่ในงานอยู่ในพิธีหรือบางที่ก็อาจจะรับไม่ทั่วถึงเนาะอันนี้ก็ผิดพลาดทางเจ้าภาพนิดหนึ่งนะคะ ขออภัยหลายหลายตอนที่แรกอะนั่งคิดว่าแขกจะไม่มาเยอะขนาดนี้เนาะเพราะว่าเล็กสุดเท่าที่ในบ้านอ่าบ้านจัดงานมาแล้วเนาะปกติอะบอกประมาณแปดร้อยซองเนาะจ้ะเนาะแต่ที่เนี้ยพองานแต่งนางบอกแค่เก้าสิบซองค่ะแล้วนางก็คำนวณแล้วว่า ประมาณเท่าเนี้ยจะแขก เท่านี้เอ่อแปดสิบซองก็ตีไปเลยร้อยแปดสิบคนประมาณเนี้ยค่ะแต่ตอนมาอู้เต็มเต็นท์นะคะเตรียมเต็นท์ไว้หกหลังมาเต็มเต็นท์เลยค่ะ ยังไม่รวมเจ้าบ่าวอีกนะคะญาติเจ้าบ่าวอีกเนาะพอมาปุ๊บโอ้ยแกเอ้ยแทบจะไม่มีที่นั่งแถมยังร้อนอีกต่างหากเนาะอันนี้ผิดพลาดทางนางจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อทาง ญาติญาติมาแล้วไม่ได้กิน หรือแบบว่ากินไม่อิ่มก็ขออภัยหลายหลายเด้อค่ะเด้ออันนี้ทางเจ้าภาพก็ผิดพลาดเองค่ะ ส่วนเอ่อพวกฉากนะคะนางก็ได้ทำการทำเองค่ะซุ้มอันนี้เนาะนางก็ให้พี่มาช่วยจัดค่ะพี่ในหมู่บ้านเนาะแกก็ ดีมากๆเลยมาช่วยนางจัดแล้วก็ช่วยกันออกแบบเนาะแต่ออกแบบนางออกโครงไว้แล้วเนาะแต่ว่าที่นี่ก็ช่วยกันประดิษฐ์ประดอย ส่วนใบสีนะคะนางก็ให้แม่ทำให้ค่ะ เพราะว่าแม่ทำใบสีเป็นเนาะนานๆที่ลูกจะแต่งงานก็อยากให้แม่ทำให้ค่ะ ส่วนฉากอันนี้นะคะนางเช่ามาค่ะเดี๋ยวนางจะแปะพิกัดให้เนาะนางเช่ามาราคาพันเก้าค่ะ ส่วนพื้นหลังเนาะนางกับแฟนก็ช่วยกันทำค่ะ แล้วก็มีลูกของพี่ค่ะ ช่วยกันประดิษฐ์ประดอยเนาะส่วนป้ายนะคะข้างนอกนางก็ทำเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ที่นางเคยลงไปแล้วเนาะอันนี้ค่ะก็จะเป็นฉากด้านนอกค่ะพี่ๆทุกคน ส่วนดอกคัตเตอร์นะคะเดี๋ยวนางจะแปะพิกัดให้ค่ะ เพราะว่านางซื้อมากิโลละหกสิบบาทเนาะจะเนาะก็ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคนน่าก็ คือแบบนางซื้อมา ห้าสิบโลค่ะยังเหลือเฟือค่ะนี่จะเป็นบรรยากาศตอนที่ตั้งเต็นท์ตอนกลางคืนนะคะ เตรียมงานเนาะอันนี้ แบบนั้นก็ไม่คิดไม่ฝันว่าแขกจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ ส่วนเตากระทะนะคะทางร้านหมูกระทะเอาเตาแล้วก็กระทะมาให้ค่ะ อ่านอกนั้นเราก็เตรียมพร้อมเองแล้วก็ทางร้านก็มีถ่านมาให้ด้วยเนาะจ้ะเนาะการจัดงานครั้งนี้ก็รู้สึกว่าผิดพลาดไปหลายอย่างมาเลยค่ะเพราะว่าเราบางคนก็กินไม่อิ่มบางคนก็ไม่ได้กินนะคะอันนี้ขออภัยหลายหลายแต่ว่านางก็สำรองตอนแรกนางคิดว่านางสำรองแล้วนะคะก็คือสำรองแบบครึ่งต่อครึ่งเลยที่เตรียมของไว้เนาะแต่พอที่เนี่ยพอแขกมาในงานเอ้าคือแบบหลายหลายแบบหลายกว่าที่บอกซองไว้ก็คือแบบ นั่นก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็คือทยอยซื้อของเรื่อยๆของเรื่อยๆค่ะจนประมาณ สองแสน บาทค่ะเกือบ สองแสน บาทนะคะที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปนะคะแต่ถ้าเกิดค่าหมูกระทะก็ประมาณกับ สามหมื่น กับ สี่หมื่น เนาะจ้ะเนาะก็เพราะว่าเราซื้อหลายรอบค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขออภัยหลายๆเดี๋ยวจะเดินนั่งก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่ามันจะบกพร่องหลายขนาดนี้ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ